ร่างกายนี้เสมือนประชาชน พระราชานี่เป็นผู้ปกครอง มีอำนาจเด็ดขาดจริงๆแต่ในพระนครนี้มันมีอำมาตย์อยู่สองฝ่าย หนึ่งอำมาตย์ฝ่ายดำมีโมหะความหลงเป็นแม่ทัพ เรียกว่าฝ่ายบาป สองฝ่ายขาว มีสติเป็นแม่ทัพ มีอำนาจมากมีบริวารมากมีกำลังมากเหมือนกัน เรียกว่าฝ่ายบุญ การ ปกครองในพระนครนี้ พระราชาไม่วินิจฉัยเงืดบ่ จะบอกว่าพระราชาโง่ก็ไม่ถูก จะบอกว่าพระราชาฉลาดก็ไม่ใช่ แต่ถ้าอำมาตย์ฝ่ายใดเข้าทูลพระราชา พระราชามีหน้าที่สั่งการ เห็นไหม พระราชามีหน้าที่สั่งการอย่างเดียว ไม่วินิจฉัยนะใครจะทูลชั่วทูลดีทูลเลวร้ายขนาดไหนพระราชาไม่วินิจฉัยสั่งลูกเดียว เห็นไหม นี่อำมาตย์ฝ่ายดำนี่เขาทูลพระราชา มันมีโครงการอันเลวร้ายอันเลวทราม ทูลพระราชาอย่าง ดี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์อย่าห้ามประชาชนในพระนครเราเลยทั้งกายทั้งหมด ใครอยากจะทำชั่วอะไรให้มันทำเถอะอยากจะกินอะไรให้มันกินเถอะ อยากจะด่าใครให้มันด่าเถอะ อยากจะฆ่าใครเบียดเบียนใครอยากจะเล่นชู้สู่สมพวกเขามีเขาลูกเขาให้เขาทำเถอะ อยากกินเหล้าเมายาสูบกัญชาก็เรื่องของเขา ให้เขาทำตามสบายเถอะพระพุทธเจ้าข้า อำมาตย์ฝ่ายสัวมันวะ พระราชาไม่วินิจฉัยสั่งแหลกเลยเห็นบ่ เพราะฉะนั้นคนก็เลยคำนั้นสั่งมาปากด่าแม่มึงพะนะ ปากบ่จักทีบจักแดงก็อ้างับอ้างับ ไล่ตับไล่ไตไล่ปอดไล่ใส่ไล่พุ่ง จะโขดพอโขดแม่มันก็มี ตัวแม่พะนะอันปากบ่จักทีบกับตัวสะเลย เห็นบ่ อันนี้คือความจริงเด้นี่ บัดนี้ คันสั่งมาทางกายบัดนี้กำกับปั้นแม่ว่าซั่นกำปั้นบ่จักทีบเด้นี่ กำปุบเฮ็ดตามพระราชาสั่ง ตีปากแม่ว่าซั่นมันก็ใส่โลด ขนาดพ่อแม่มันก็บ่เกี่ยวเด้ผัวก็บ่เกี่ยวเมียก็บ่เกี่ยวลูกหลานก็บ่เกี่ยวเด้ เห็นบ่ สั่งมาทั้งตีนกระเทือบแม่ว่าซั่นมันก็ยกใส่โลดจังซี่นะ บัดอำมาตย์ไฟขาวปั๊บมาบัดนี้ อันนี้เขาบ่ได้เด้ เขาได้เทื่อละไฟ อันนี้คือ กายนคร มันนี่ เมื่ออำมาตย์ไฟขาวมีสติเป็นแม่ทัพเข้าทูลพระราชา โครงการอันดีงามโครงการอันงดงาม เห็นบ่ทูลขอพระองค์อย่าให้ประชาชนทำบาปนะ อย่าให้ประชาชนพูดชั่วนะ อย่าให้ประชาชนฆ่ากันตีกันลักของกันอะไรต่างๆอย่าให้เขาทำ อย่าให้เขากินเหล้ามายาสูบฝิ่นกัญชานะพระองค์นะ เพราะมันจะทำให้ความเกิดความเดือดร้อนแก่สังคม ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะวุ่นวายจะเดือดร้อน ขอพระองค์จงตรัสใส่ให้ประชาชนทั้งหมดมีศีลมีธรรมพระพุทธเจ้าข้ามันว่า อามาตย์ไฟขาวนี่ พระราชาก็มาบ่วินิจฉัยเลย ก็เลยสั่งมาที่ปากพูดดีๆนะท่านอย่าโกหกนะอย่าด่ากันนะ ปากมันก็บ่ด่า เห็นบ่ คนก็เลยพูดดีเห็นบ่ สั่งมาที่ใบหน้าก็อย่าบูดเด้อพะนะ หน้าก็บ่บูดเห็นบ่ ทางสั่งมาที่ตาจะเป็นตาเขียวใส่ผู้อื่นเด้อพะนะ มันก็บ่เขียวใส่ผู้อื่น เห็นบ่ สั่งมาที่มือทำดีๆนะหรือเฮ็ดแต่แนวดีๆ เห็นบ่ เผลอพบอำมาตย์ไฟดำเขาอีกบัดนี้ ทูล พระราชาอีกอันแนวซัวๆนั่น ก็สร้างแหลกคือกันนี่ก็ดี เพราะฉะนั้นคนเราจึงบ้าบ้าบอบอ เข้าใจตัวบ้าบ้าบอบอ มันเป็นนั่นไหน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เห็นบ่ นี่ก็อยู่จังซี่แหละชาวโลกนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยว่าฝึกพระราชา ภาวนาอบรมจิต เอาสตินี่ มาดูแลพระราชา เมื่อสติเกิดขึ้นปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะว่าจิตมีปัญญา เห็นบ่ เมื่อจิตมีปัญญาบางครั้งบางคราวเนี่ย อำมาตย์ฝ่ายดำเกิดบ้าง แต่สติดูแลอยู่เห็นบ่ ยามบางครั้งบางคราวเฮาก็อาจจะหงุดหงิด อาจจะโกรธ อาจจะไม่พอใจ ถ้ารู้ว่าไม่พอใจเราก็นึกมาที่ต้นจิตไม่พอใจเนาะไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอ สติดูแลพระราชาอยู่ พระราชาก็สั่งการไม่ได้คนก็เลยไม่พูดเป็นบาปไม่ได้ทำบาป ในที่สุดสติสมบูรณ์โมหะดับ ไอ้ตัวดำก็หายวับออกจากจิต <laughs> ไม่ได้เฮ็ดบาปอย่างไรนี่ เพราะฉะนั้นผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วนั้นความชั่วเลยหน่อยลง คันดูแลพระราชาได้ดีอีหลีบัดนี้ ก็ไม่มีเลย เกิดปุ๊บเอาออกเห็นบ่ส่วนอำมาตย์ไฟดำเกิดปุ๊บอันนี้ปั๊บมาเลย <laughs> เห็นบ่ อันนี้ก็ออก <laughs> ก็อยู่จังซี่บัดนี้มันก็เลยดีเรื่อยไปดีเรื่อยไปดีเรื่อยไปชีวิตมันก็เลยเย็นไปตามลำดับสงบไปตามลำดับ บาปก็เลยบ่เกิดบัดนี้ ใครเกิดปุ๊บ อันนี้ดูแลอยู่ พระราชาก็เลยไม่ได้สั่งการอะไรเพราะฉะนั้นคนก็เลยไม่ได้ทำบาป สาเหตุที่คนทำบาปทำบุญ เป็นอย่างนี้ เข้าใจตัว จังซี่นะ คันเฮาเข้าใจจังซี่เลยมันก็บ่สั่งไผบัดนี้ แม้เขาจะพูดชั่วทำชั่วเราก็รู้อยู่ว่าอำมาตย์ฝ่ายชั่วมันครอบงำพระราชาคือจิตรราช คนนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรมันเป็นธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม มันยืนไม่เป็นนั่งไม่เป็นนอนไม่เป็นเดินไม่เป็นได้ร่างกายนี่ คือสมัยก่อนอัน นิสิตปริญญาเอกเพิ่นมาเยี่ยมวัด หลวงพ่อเจ้าคุณก็มาต้อนรับ แล้ว96คนมานะ พระเก้ารูป คณาจารย์เพิ่นด็อกเตอร์4นอกนั้นนิสิตนักศึกษาปริญญาเอกทั้งหมด พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้โอวาทแล้วเพิ่นก็กลับ เพิ่นเลยว่าขอนิมนต์หลวงตา พวกผมเนี่ยไปที่ใดก็ตามไม่ค่อยจะมีคำว่าทัศนศึกษาธรรมะไม่ค่อยมี แต่มาวันนี้มาโดยตรงตั้งใจมาทัศนศึกษาธรรมะเพิ่นว่า ขอนิมนต์แสดงธรรมเพิ่นว่า เพิ่น อดีตเพิ่นเป็น ผู้การ วิชัยราชวงศ์ พอเพิ่นเว้าสั่นหลวงตาก็เลยเว้าสนอง สรุปลงสั้นๆซะบอกให้ฟังสั้นๆว่า <coughs> มา ท่านทั้งหลายมาวันนี้หลวงตาก็สาธุอนุโมทนาแต่ว่าหลวงตานี่นะป.6 นะ แต่ท่านทั้งหลายปริญญาเอก <laughs> ถ้าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทางโลกหลวงตาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่ถ้าสนทนาธรรมพอได้อยู่ หลวงตาก็เลยบอกต่อไปว่า กาเลนะธรรมสากฉาเอตมังคมุตตมัง การสนทนาธรรมตามโอกาสอันเหมาะอันควรนั้นเป็นมงคลยอดชีวิต เพราะฉะนั้นหลวงตาจะใช้หลักมงคลและสูตรข้อนี้นะ ตกลงไหมก็จะว่าตกลงครับ ความหมายก็คือ ถามกันได้ จังทีนะ ถามกันได้ตอบกันได้หลวงตาถามข้าเจ้ากันได้ข้าเจ้าถามหลวงตากันได้ อันนี้เพิ่นว่ากาเลนะธรรมสากฉา พอตกลงหลวงตาเลยว่าขอถามสักนิด เรื่องชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วน อันนี้จำหลักไว้นะว่างั้น หนึ่งกายสองใจ เราให้อาหารกายเราต้องให้อาหารใจ ก็เลยไล่ไปไล่ไปมันก็เลยถามเขาเจ้าว่าขอถามท่านทั้งหลายเฉพาะเรื่องของกายนะ ร่างกายของคนทั้งโลกนี่มันยืนเป็นไหมนั่งเป็นไหมนอนเป็นไหมเดินเป็นไหม กินเป็นไหมถ่ายเป็นไหม ก้มๆเงยๆเป็นไหม มันรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดรู้สึกร้อนรู้สึกหนาวไหม เฉพาะร่างกายนะ มันเจ็บมันปวดมันหนาวมันร้อนเป็นไหม เป็นต้น นักศึกษาผู้หนึ่งก็เลยยืนตอบอย่างดีนะ เป็นทั้งหมดครับ เพิ่นตอบ หลวงตาเลยว่า อันนี้ขออภัยนะ <coughs> เราสนทนากันธรรมะ ถ้าพูดตามหลักธรรมจริงๆนะร่างกายนี้เป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มันยืนไม่เป็นนั่งไม่เป็นนอนไม่เป็นเดินไม่เป็นกินไม่เป็นถ่ายก็ไม่เป็น ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง ความจริงเป็นอย่างนี้นะหลวงตา มณีพารูปหนึ่งเป็นพระเถระที่มาในหมู่นะ ขอโอกาสครับหลวงตา พวกผมนั่งอยู่ทั้งหมดนี้เรียกว่าอะไรครับ ผู้ใดนิสิต บัณฑิตเพิ่นถามหลวงตา จะเรียกว่าอะไรพวกผมนั่งอยู่นี่ ถ้าร่างกายมันนั่งไม่เป็นยืนไม่เป็นนอนไม่เป็นเดินไม่เป็น <coughs> เอาพากันคิดบางที่ตอบเพิ่นว่าอย่างไร <coughs> เอาตอบหลวงตาเบื้องข้อเดียวนี่ พอผมนั่งอยู่ทั้งหมดนี้จะเรียกว่าอะไรถ้าร่างกายนั่งไม่เป็นพะนะ
ก็เรียกว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าขนาดแม่นบ่ บ่หลวงตา
<coughs> อันนี้หัน หลวงตาก็เลยตอบเพิ่น <coughs> ถ้าพูดตามหลักธรรมแล้ว ร่างกายนี้เป็นเพียงธาตุสี่ บ่แม่นขันธ์ห้าได้แม่แดง คันว่าพื้นร่างกายแล้วว่าแล้วแต่ร่างกายนะ มันเป็นธาตุสี่คือเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม เราจะบอกได้ไหมว่า ขณะนี้ดินกำลังเดินอยู่ เนาะ กำลังนอนอยู่ กำลังนั่งอยู่ เพราะหลวงตาว่าจะที่เท่านั้น ได้ไหมหลวงตาเป็นต้นได้ไหม ครับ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 เพิ่งเข้าใจพระกันนี่ จังจีนะ เพราะฉะนั้น <coughs> เรื่องศึกษาชีวิต ร่างกายเบิดคนเข้าเบิดโลก ที่ยืนเดินนั่งนอนกินอย่างต่างๆก็ช่าง ที่ล้างถ้วยล้างจานเป็นก็ตามที่ดีที่ชั่วก็ช่าง ขึ้นอยู่ที่พระราชาเป็นผู้สั่ง คันพระราชาบ่สั่งนี่ นั่งก็บ่เป็นนอนก็บ่เป็น เห็นบ่ ปานนั้นอีหลีเด้ชีวิตนั่น เพราะฉะนั้นหั่นมันสิดีหรือสิชั่วขึ้นอยู่ที่อำมาตย์สองฝ่ายเข้าทูลพระราชา คันบ่ฝึกฝนอบรมพระราชานี่ให้มีสติมีปัญญา ก็เลยบ้าบ้าบอๆคือ หลวงตาเว้านี่แหละ เนาะ บางเทื่อโลดดีดีแต่บางเทื่อนี่มันบ่เป็นตาเอาอีหยังคน เฮาเห็นอยู่จังซี่น่ะ บางเทื่อเรียกบางหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสบางเทื่อก็หน้าบูดมูยู่อยู่ โอ้ย เนาะ แม่นตัว
เด้อค่ะน้อย
จังซี่นะ เพราะฉะนั้นค่อยฝึกจิต ถ้าฝึกจิตให้ค่อยดีขึ้นดีขึ้นเอาสติเอาปัญญามาฝึกฝนอบรมจิต จิตมันสิมีปัญญา คือการกับคนมีปัญญาเห็นไฟก็เว้น บ่ไปเหยียบเด้ คันเห็นหลุมไฟอยู่กับเวน บ่ตกไหน บ่คือคนตาบอด ขออภัยคันย่างไปเห็นพ่อกองขี้ก็เว้น บ่เหยียบขี้เด้ แต่ว่าคนตาบอดนี่มันได้บ่สุอย่าง จังซี่นะ อันนี้พุทธเจ้าอุปมาเนี่ยนี่ จังซี่นะเพราะฉะนั้นการเฮาผู้ปวดอารมณ์จิตดีแล้วหั่น ถึงว่ามันสิไปพ้อแนวบ่ดีมันก็บ่เอา บ่เอาเด้ แต่ว่าคันตัวนี้เกิดร่วมพระราชานี่เอาเบิดสุอัน ไปเห็นผู้ใดเว้าบ่ดีเอามาใส่ใจเจ้าของไว้ เงิดบ่ เขาเฮ็ดบ่ดีก็เอามาใส่ใจเจ้าของไว้ ก็เลยมานั่งหน้าบูดอยู่บัดนี้ เป็นตารู้ตนศาสตร์คนบ่
โอ้ย หลวงตาแจ่มแจ้งแล้วค่ะเนาะ แจ่มแจ้งแล้วล่ะบาดนี้ค่ะ
จังซี่นะ อันนี้เรียกว่าบ่ทันได้เข้าใจ หลังเทื่อก็เป็นทุกข์นำผัว ผัวบางคนก็เป็นทุกข์นำเมีย สารพัดทุกข์ มีลูกก็เป็นทุกข์นำลูกมีเฮือนก็เป็นทุกข์นำเฮือนอีก เฮือนหกกันยังบ่พอใจเฮือนหกอีก เงิดบ่ คันถ้วยบ่ล้างยังบ่พอใจถ้วยบ่ล้างอีก บางที มันโพดอีหลีได อันนี้คือจิตยังไม่เข้าใจที่เป็นจังซั่นเบิด เพราะฉะนั้นคันฝึกแล้วนี่ฝึกให้มันดีๆให้มันสงบดีแล้วล่ะ ให้มันมีสติมีปัญญาแล้วล่ะ ไผเฮ็ดดีก็สาธุว่าซั่น ไผเฮ็ดบ่ดีก็โตไผโตมัน แล้วแต่เธอ แล้วแต่มึง บ่แม่นกู หมามักขี้หมาก็กินขี้ คนมักเหล้ามันก็กินเหล้า เรื่องของไผของมันเห็นบ่ เราบ่ได้เป็นทุกข์นำผู้ใดแหม คันฝึกดีแล้วเป็นแนวหัน แต่บ่แม่นเฮาจะจืดจะดำได้ค่อยเว้า แต่ข้อสำคัญว่าเราไม่เป็นทุกข์กับเขา เห็นบ่ ค่อยเว้าค่อยจาผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็ค่อยเว้าเอาผู้ใดเว้าบ่ดีก็ค่อยเว้าเอา คันเว้าแล้วเว้าจังไดก็บ่ฟังแล้วก็แล้วแต่เธอตัว เฮาตายมันก็บ่ไปนำเฮาเงือดหัวมันหยัง ธรรมะชโลมจิตนี่มันอยู่เย็นอีหลี ว่าหลวงตานี่มันเป็นทุกข์มาหลายคือให้เว้ามันฟังนั่นน่ะ เขาบอกทุกข์บ่มีผู้ใดคือมันใดมันสูญไว้ คันว่าซี่นาดาโลดพาแน่น ตะกี้ก็ดีแต่อยู่นั้นหลวงพ่อเจ้าคุณโอ้ยใจมันสูญมันเครียดอีหลี อยากให้เขาดีแต่เจ้าของพ่อตาย เงิดบ่ เจ้าของยังหน่อบูดหน่อเบื้องยังด่าเขาอยู่ว่าเจ้าของดีกว่าเขาเงิดบ่ คันเคยบางคู่มือนี่โอ้จะแม่นเฮาโง่คัก มันโลดับเบิ่นโง่อีหลียังวะ มาไปอยู่น้ำหลวงพ่อใหญ่ซะก่อนจะถึงปี29จะได้ไปจำพรรษาพุ่น เมื่อไปพูดปฏิบัติแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เมตตา อันนี้เราบ่เป็นคือเก่า แต่ว่าหลวงตามาเว้าอยู่บ่อยๆ เพราะเจ้าของมันเคยเป็น ของมัน มันบ่เคยเป็นได้ บัดนี้เขาก็บ่เป็นทุกข์นำผู้ใดบัดนี้ เมื่อบ่เป็นทุกข์นำผู้ใดมันก็เมตตาสมบูรณ์ มีแต่เมตตา เฮ็ดบ่ดีแห้งตะลุตนแห้ง เพราะบาปจะตามล้างตามผ่านเขาต่อไป เห็นบ่ แต่ก่อนเนี่ยเขาเฮ็ดบ่ดีนี่เครียด สูญใส่เขา คู่มือ บ่เป็นแนวหันนะรู้ตน จังสินะสันดอก เพราะฉะนั้นก่อนสิเมื่อเนาะ ฝากไว้เด้อ อย่าเป็นถูกนำคน กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ผู้ใดสร้างกรรมดีมากกรรมดีให้ผลเขาก็สะดวก บางคำบางเข้ากรรมชั่วให้ผลเขาก็ลำบาก เฮาก็คือเขาเขาก็คือเฮา บ่ได้ต่างเอียงกันในทุกคนก็มาต้องแก่เจ็บป่วยตายแล้วก็พลัดพราก เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะโกรธเกลียดกัน ไม่ควรที่จะดูถูกเหยียดหยามประนามกัน เพราะคนทุกคนไม่มีใครปรารถนาชั่ว แต่เพราะอำมาตย์ฝ่ายดำมันครอบงำพระราชา พระราชาไม่มีปัญญาก็เลยสั่งให้คนพูดชั่วทำชั่วเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้ฝึกฝนอบรมจิตให้มันผ่องใส ให้มันมีสติมีปัญญามันจะได้ดูแลกายและดูแลจิตให้สงบเย็นเพราะฉะนั้นมื้อนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ ขอความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมรู้แจ้งแทงตลอดในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอ
สาธุ
นั่นแหละน้อมจิตไป มันจะบ่บูด <laughs> หาหลวงตาจะขึ้นบวชจะหน่อย <laughs> สาธุสาธุ ปันใดเห็นไอ้เอ็ดมาบวชล่ะ โยมแม่
จ้า
ปันใดเห็นไอ้เอ็ดมาบวชนะหลวงตา
เดี๋ยวหนูจะบอกเขาให้ค่ะหลวงตา
เด้อ เด้อแม่แดงเด้อ คันสบได้ช่วงนี้ก็ช่วง ไข่มันเกิดหลวงตา
จ้าจ้า
15 วัน
จ้า
ถ้าจำเป็นสึกได้
จ้า
นี่ฉลองสมโภชหอพระแก้ว
จ้า จ้าเดี๋ยวหนูจะบอกเขาให้ว่าหลวงตาให้เอฟมา
เด้อ ส่วนเมื่อใดวันใดน่ะจังค่อยที่บอกอีกทีนึง
จ้าจ้า
แต่ว่า18 19นั่นเป็นไข่วันเกิด
จ้า
สมโภชแต่หลวงตาใช้บวชก่อนเพราะมันสิเกี่ยวเข่า
จ้าจ้า
จังสินะ ก่อนหันจาก14 15 มื้อ ก่อนวันที่18 19นะ เข้าใจเนาะ
จ้า
เดือนตุลาคม สาธุสาธุ